จุดขายที่ทำให้รวยมาก อ่ะลองดู นี่ไง คือการตั้ง stop loss ยกราคาขายตามราคาตลาดขึ้นไป พูดง่ายๆ คนที่รวยมากเขาไม่ได้รีบขาย เขาเอาราคาตลาดเป็นตัวกำหนดจุดขาย เขาไม่ได้เอากรอบหรือกิเลสหรือความกลัว หรือการติดมุมมองตื้นๆ เอามาเป็นตัวกำหนดจุดขาย คนเล่นหุ้นรวยๆเสี่ยเซียนทุกคน เขายกราคาตามราคาตลาด เขาไม่ได้ชิงขายที่ว่า สามเปอร์เซ็นต์ เขาก็พอใจ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็พอใจ เขาไม่ขายหุ้นกันอย่างนี้ เขาซื้อทีเขาขายที ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยของอะไร หุ้นที่เขาซื้อที่เขาเล่น เพราะเขาอะไรรู้ไหมครับ ยก stop loss คือตั้งราคาขาย ราคาจริงอยู่ตรงนี้ สมมติราคาจริง หนึ่งร้อยสิบ บาท เขาก็ตั้งขายไว้ หนึ่งร้อยห้า บาทก็ได้ ราคาจริงยกขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เขาก็ตั้งขาย หนึ่งร้อยสิบห้า ก็ได้ เห็นไหมครับ ราคาตลาดมันยกขึ้นไปแค่ไหน เขาก็ยกราคา stop loss ที่ตั้งขาย นึกออกไหมครับ ขึ้นตามราคาไล่ตามราคาตลาดขึ้นไปด้วย สุดท้าย เวลาราคาตลาดมันย่อลงมาถึงไอ้ที่ stop loss ไว้ อ่ะ ก็แปลว่าจบ มันก็เทขายอัตโนมัติให้เราแล้ว เข้าใจยัง ดังนั้นกำลังจะบอกว่า คนที่รวยมากไม่ปิดโอกาสความรวยของตัวเอง ด้วยกรอบความคิดตื้นๆ ด้วยความกลัว โดยขาดความรู้ เข้าใจยัง ดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่บอกว่าเล่นหุ้นขาย สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ คนพวกนี้ชาตินี้จะไม่เคยเจอหุ้นที่โตมาเป็นเท่าตัว สองเท่าตัวหรือหุ้นสิบเด้งเลย เพราะขึ้นมาตามเป้าที่ตัวเองคาดหวังหรือพอใจก็ชิงขายหมดแล้ว และพวกนี้เป็นนิสัยของเม่า สามเปอร์เซ็นต์ เป็นนิสัยเม่า นึกออกใช่ไหมครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเม่าที่มีประสบการณ์เข้มแข็งขึ้น แต่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นข้อมูลของนักวิเคราะห์ แต่โชคบอกแล้วไง นึกออกไหมครับ คนที่เล่นหุ้นแล้วได้กำไรจริง วิธีในการเล่นหุ้นแล้วได้กำไรจริงมีแค่สองคน เจ้ามือกับเซียนหุ้นเข้าใจยัง แสดงว่าเจ้ามือกับเซียนหุ้นไม่เคยขายที่ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยขายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยขายที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เขาจะยกราคาหรือลากราคาหรือทำราคาให้ทะลุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ เข้าใจยัง ดังนั้นกำลังจะบอกเลยว่าวิธีการเล่นของนักวิเคราะห์ก็ แปดเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับ คนมีประสบการณ์หน่อยเล่นมาหลายปีก็จะยืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เมาเพิ่งเข้าตลาด สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ สุดท้ายไอ้กลุ่มคนที่มีวิธีการเล่นที่รวยน้อยพวกนี้มันรวยน้อยก็เพราะมันชิงขายหุ้นดีๆหรือขายหมู แต่ขายหมูเก่งนะหุ้นดีๆนะ แต่เสือกซื้อควายก็เก่งด้วย ก็แปลว่าซื้อหุ้นตัวที่ร่วงๆก็เก่งด้วย หุ้นดีๆไม่ถือแต่ไปถือหุ้นที่ไปเข้าซื้อหุ้นที่อะไรที่ราคากำลังร่วงเพราะคนพวกนี้ขาดองค์ความรู้ได้ง่ายดังนั้นองค์ความรู้สำคัญมากในการเล่นหุ้นแต่องค์ความรู้ที่สำคัญที่สุดคือคนรวยเขาเล่นหุ้นวิธีการใดเขามีความคิดยังไงเขามองหุ้นยังไงเขาเลือกโซนราคาไหน up trend down trend เขาเข้ายังไงอันนี้ต่างหากวิถีคนที่รวยมากเขาจะคิดอย่างนี้ดังนั้นถ้าพี่รวยน้อย ปรับ mindset ค้นหาเส้นทางที่จะทำให้รวยมากให้ได้เพราะเส้นทางที่จะทำให้รวยมากมีแค่เส้นทางเซียนกับเส้นทางเจ้าเท่านั้นเองนะ เข้าใจข้อนี้นะครับผมฝึกแกะให้ได้เพราะเราเกริ่นมาแล้วว่าวันนี้หัวข้อของเราคือต้องมีเจ้าเข้ามาคุมราคาเข้าใจอย่างแสดงว่าคนที่คุมราคาได้เป็นคนกำหนดราคาสูงต่ำของราคาหุ้นหรือทำกำไรได้ก็มีเจ้ามือกับเซียนเพราะทุกวันนี้เซียนกับเจ้ามือก็เป็นเสมือนเงาคนคนเดียวกันแล้วนะครับผม ต้องเข้าใจนะ อ่า ลองมาดูนะครับ stop loss พี่ครับอันนี้สำคัญนะโชคจะค่อยๆอ่านแล้วพี่จำให้ได้ด้วย การ stop loss หมายถึงการหยุดเพื่อไม่ให้ราคาหลักทรัพย์ในพอร์ตของเราเน้นนะครับหลักทรัพย์ในพอร์ตของเราลดลงไปมากกว่านี้ ซึ่งในขณะที่ทำการ stop loss นั้น นักลงทุนอาจจะขายขาดทุนหรือได้กำไร ในขณะที่ทำการขายก็ได้ พูดง่ายๆขาดทุนกำไรก็ได้หรือขาดทุนจริงๆก็ได้ stop loss จึงเป็นการตั้งขายเพื่อป้องกัน ไม่ให้กำไรลดลงกว่าที่เป็นเห็นไหมขาดทุนกำไรไม่ให้กำไรลดลงกว่าที่เป็นหรือขาดทุนมากยิ่งขึ้นเข้าใจอย่างแสดงว่า หุ้นกำลังขึ้น นึกออกไหมครับเรายก stop loss ตามขึ้นไปแต่เวลามันย่อลงมาก็แปลว่าไม่ให้กำไรลดลงกว่าที่เป็นเห็นไหมครับมันก็ทิ้งขายไปก่อนเข้าใจยังแต่ถ้ามันยังขึ้นไปอีกก็ยก stop loss ตามขึ้นไปอีกเหมือนกันถ้าหุ้นมันลงฉันให้ลงแค่นี้พอเพราะหัวใจ stop loss สำหรับหุ้นขาลงจำไว้เลยนะ พอใจให้เสียแค่นี้ stop loss หุ้นขาขึ้น ฉันไม่พอใจที่จะได้แค่นี้ อันนี้ต่างหากคนรวยเขาจะคิดว่า ยก stop loss ตามแปลว่าฉันไม่พอใจที่จะรวยแค่นี้เข้าใจยัง แต่คนจนฉันพอใจที่จะได้แค่นี้ ต่างกันนะเดี๋ยวให้ดู อ่ะนี่เป็นตัวอย่างให้เห็น อันเนี้ย สมมติวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามวันที่สี่นะครับอันนี้เป็นกราฟแท่งประจำวันนะเริ่มต้นจากวันนี้ก่อน เราเข้าซื้อหุ้นขาขึ้นทุนที่หนึ่งร้อยบาทเห็นไหมตรงเนี้ยนี่คือเส้นทุนทุนที่หนึ่งร้อยบาท ราคาหุ้นนะครับขึ้นมาวันนั้นอ่ะขึ้นมาจริงๆนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ พูดง่ายวันนั้นอ่ะซื้อที่หนึ่งร้อยราคาปิดที่หนึ่งร้อยสิบเห็นไหมครับพี่รู้ไหมใครใครอะไรก่อน พวกกลัวรวย ดูนะครับคนกลัวรวยนะครับหุ้นขึ้นมาหนึ่งร้อยซื้อที่หนึ่งร้อยใช่ไหมหุ้นขึ้นมาหนึ่งร้อยสามบาท กูขายแล้ว เข้าใจยังเพราะคนกลัวรวยจะคิดว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ กูก็อะไรแล้ว กูพอใจแล้วกูก็ขายแสดงว่า คนกลัวรวยนะครับขายไปก่อนคนที่ติดกรอบเปอร์เซ็นต์นึกออกใช่ไหมติดกรอบเปอร์เซ็นต์ฉันจะขายนะถ้ามันขึ้นมาอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันก็ขายแล้ว เห็นไหม แสดงว่าคนกลัวรวยกลัวรวยติดกรอบเปอร์เซ็นต์หรือติดเส้นแนวต้าน เส้นแนวต้านวางไว้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดบาทก็น่าจะเป็นจุดออก เข้าใจยังก็น่าจะเป็นจุดออกแสดงว่า เจอ สามเปอร์เซ็นต์ พวกกลัวรวยก็ชิงขายแล้ว พวกติดอะไรติดกรอบเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงได้ฉันก็พอใจขายก็ขายแล้ว เห็นไหม พวกเส้นแนวต้านนึกออกไหมครับว่าเป็นแนวจุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดขายมากกว่ามันจะไปต่อได้มีโอกาสกลับตัวก็คือเส้นแนวต้าน แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงอะไรครับราคาขึ้นจากหนึ่งร้อยบาทขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดบาทกูก็ตั้งขายกูก็เทขายแล้วเห็นไหมแต่อะไรรู้ไหมวันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะซื้อที่หนึ่งร้อยบาทแต่ปิดตอนเย็นมันปิดที่หนึ่งร้อยสิบบาท แต่พี่รู้ไหมวันนั้นนะครับคนที่เข้าซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรวยน้อยคนไหนก็แล้วแต่นะครับล้วนเทขายหมดแล้วตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ และ แปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งหุ้นมันขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบบาท เสียโอกาสไหม แต่คนที่รวยมากเหรอครับพี่ขึ้นไปเหรอฉันก็ยก stop loss ตามขึ้นไปนึกภาพไหมครับสมมติหนึ่งร้อยสิบบาทฉันก็ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยห้าบาทถ้ามันย่อลงมาที่หนึ่งร้อยห้าบาทฉันก็อะไร ก็ขายแสดงว่าฟังไว้ใหม่นะ คนที่รวยมากกับคนที่รวยน้อยมีความเข้าใจในมุมมองใจตัวเองอยู่สองด้านที่ต่างกัน คนรวยน้อยพอใจที่จะได้แค่นี้ สามเปอร์เซ็นต์ ฉันก็พอใจแล้วพวกกลัวรวย ห้าเปอร์เซ็นต์ พวกติดกรอบเปอร์เซ็นต์ฉันก็พอใจแล้วเส้นแนวต้านพวกนักวิเคราะห์หรือเชื่อนักวิเคราะห์ว่าเป็นจุดออก แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันก็พอใจแล้วเห็นไหมเขาก็พอใจแล้ว แต่คนที่รวยมากไม่พอใจที่จะได้แค่นี้นะคนที่รวยมากบอกเลยว่าฉันไม่พอใจฉันไม่โอเคฉันไม่พอใจที่จะได้แค่นี้ฉันไม่พอใจที่ที่ที่จะออกราคานี้เห็นไหมคนรวยมากเขาเลยยกอะไรตาม ยกจุดขายตามไปเรื่อยๆเขาเลยไม่มีกฎตายตัวว่าขายราคาไหนดี